สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Forgotten Hall ชั้นที่ เก้า นะครับ ชั้นนี้ก็จะมี buff ช่วยเรื่องการทำลายจุดอ่อนของศัตรูด้วยนะ แล้วก็มอนจะแพ้กายภาพเป็นหลักนะครับ ตัวแรกจะมีแพ้น้ำแข็ง ตัวที่สองจะมีแพ้ลม ผมก็จะให้ตัว damage เป็นตัวหลักกายภาพ แล้วก็ต้านเหิงนะฮะ มีมาร์ทมาใส่โล่กับช่วยเบรก แล้วก็นาตาชาเป็นตัว heal กับช่วยเบรกเช่นกัน โอเค เรามาดูกัน ก็เดี๋ยวเราจะให้ต้านเหิง buff ก่อน
これで万全だ。
แล้วเราเปิดด้วยนาตาชาก็ได้
下手に動くな。
เดี๋ยวให้ต้านเหิงเคลียร์ตัวซ้าย
痛くも痒くもない。
แล้วเราก็โฟกัสที่ตัวบอสนะครับ
始めるか。
มาร์ทก็ใส่โล่ให้ตัวเองล่อเป้าไป นาตาชาก็ลดตัวเกาะทำลายจุดอ่อนของบอส ต้านเหิงก็เดี๋ยวผมจะเน้นที่ตัวบอสเป็นหลักเลยนะฮะ เพราะว่า
生死虚実、
เดี๋ยวบอสเรียกลูกน้องเรื่อยๆแหละ
同点研究、
แต่ว่าพอเราเคลียร์บอสได้ลูกน้องมันก็จะตายนะครับ
勝負
เดี๋ยวพวกตัวซ้ายขวาก็ให้ตัวหลักเคลียร์ไป ตรงนี้พอบอสกางโล่นะฮะ เราก็ให้ตัวหลักใช้ไม้ตายหรือ
破るためにある。
skill ก็ได้นะครับ เพื่อเบรกมัน ให้มันล้ม มันจะได้วางโล่นะฮะ
この機会を逃すな。
ついてないね。
เดี๋ยวผมใช้ ulti มาร์ทเลย
たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。
แค่ได้ไหม อ่ะ ใช้ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี เราก็ตีธรรมดาสร้างแต้ม skill ไป
お注射おやすみ。
騒ぎを起こしたくはない。
ให้ตัวต้านเหิงกับตัวหลักทำ damage เป็นหลัก
即戦即決といこう。
นี่ก็บ้อง
いや。
บอสมันก็จะมีเป็นโจมตี turn หนึ่งแล้วก็เป็นเรียกลูกน้อง
うちの出番。
turn หนึ่งนะฮะ มันเป็น pattern ของมันวนเรื่อยๆเลย
争いに意味はない。
ตีไป ผมจะไม่สนใจตัวลูกน้องเลยนะ จะเน้นที่ตัวบอสนะครับ เดี๋ยวตรงนี้บอสก็น่าจะเรียกลูกน้องเพิ่ม ก็ไม่เป็นไร
ついてないね。
เดี๋ยวตีธรรมดาสร้างแต้ม skill ก่อน ผมยังไม่ตีบอสนะ เพราะบอสมันจะเคาน์เตอร์
お注射の時間よ。
เดี๋ยวใช้ไม้ตายแทน
たまには真面目にいこっか。
ถ้าเป็นไม้ตายก็จะเบรกได้
うちのとっておきをくらえ。
จริงๆแล้วถ้าคุณมั่นใจว่าคุณถึกพอ
手の施しようがないわね。
จะจะตีบอสให้มันเคาน์เตอร์กลับก็ได้นะครับ
おやすみ。
นี้ก็แล้วแต่ของด้วย
騒ぎを起こしたくはない。
ตานเหิงก็ตีบอส บอสใกล้ตายแล้ว เดี๋ยวตัวหลัก
即戦即決といこう。
ให้ไม่ตายน่าจะเก็บบอสได้เลย
ルールは破るためにある。
ปาดไป บึ้ม เกือบละ อีกนิดนึง
いや。
เดี๋ยวผมเก็บไม้ตายต้านเหิงเอาไว้ใช้กับบอสตัวหน้าละกัน ตรงนี้บอสใกล้จะไปมากๆแล้ว ใกล้จะร่วงมากๆแล้ว skill ตายไหม ตาย โอเค พอบอสตายลูกน้องก็ตายหมดนะครับ แล้วบอสตัวนี้ก็จะแพ้กายภาพเช่นกัน
準備が必要。
これで万全だ。
ต้านเหิงมา buff ตัวหลักใช้ skill พิวรอบหนึ่ง
あと少しだ。
แล้วก็เปิดด้วยนาตาชา
下手に動くな。
อันนี้ก็ เดี๋ยวตีให้ติด slow ก่อนแล้วค่อยไม้ตายก็ได้ ไม้ตายจะได้แรงนะฮะ
生死虚実、同点元気、
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าอยากจะเน้นเบรกหรือว่าอยากจะเอา
超
damage นะครับ ตัวหลักก็บ้องไป อืม มาใส่โล่ให้ตัวเอง รอเป้า
悪い子ね。
จริงๆแล้วผมอยากจะให้ตัวหลักเป็นคนได้เบรกบอสนะ แต่ว่าน่าจะต้องรอนาน อ้อ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมรอให้บอสมันทำการชาร์จธนูก่อนแล้วผมค่อยเบรกนะครับ
殴った
เราจะได้ cancel ท่าชาร์จของมันนะฮะ
逃がさない。
ตอนนี้
争いに意味はない。
อืม ผมให้ต้านเหิงตีไปเลยแล้วกัน อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ต้านเหิงตีลูกน้องก่อนก็ได้ แล้วก็ให้ตัวหลักเป็นตัวเบรก เพราะว่าผมให้เขาใช้เป็นเซตทำลายล้างนะฮะ
ルールは
damage ที่ได้จากการเบรกมันจะแรง
破るためにある。
แล้วเราก็ฟาดเป้าเดียวเลยก็ได้ อืม
うちなかなかやるじゃん。うちのとっておきをくらえ。
มาร์ทมีไม้ตาย จริงๆเก็บเอาไว้ตอนบอสชาร์จธนูอาจจะดีกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไงบอสก็ไม่ติดแช่ โอเค แล้วเราก็ตีธรรมดา สร้างแต้ม skill นะฮะ
お注射の時間よ。
ตีมาเคาน์เตอร์
殴ったね。
騒ぎを起こしたくはない。
เพิ่งเห็นว่าเลือดตัวหลัก
ほんの気持ちよ。
เหลือครึ่งหลอดเดี๋ยวใช้ไม้ตายนาตาชาก่อน
気にしないで。
แล้วต้านเหิงก็โฟกัสที่บอสไป
逃がさない。
ตรงนี้บอสชาร์จอีกรอบ จะเบรกทันไหม มาร์ท อ่า แต้ม skill หมดละ <laughs> เพิ่งสังเกต อ่า ไม่เป็นไร ตรงนี้คิดว่าน่าจะเบรกไม่ทันแน่ๆเลยเฮ้ หรือว่าทัน เพราะว่าเราได้ buff จากในด่านนะฮะ
始めるか。
อ๋อ ไม่ทันเกือบๆ ไม่เป็นไร ก็ โดนยิงอีกทีหนึ่งก็ได้ อืม โอเค ถือว่าเจ็บเลย
お注射の時間よ。
ตรงนี้ เดี๋ยวผมเคลียร์พวกลูกน้องนิดนึงก่อน
争いに意味はない。
ตรงนี้ผมให้ อืม ผมให้ต้านเหิงเบรกเลยก็ได้ เพราะว่าบอสใกล้ตายมากละ
生死虚実、同点元気。
勝無一角。
ซึ่ง
この機会を逃す。
แล้วตัวหลักเอาแต้ม skill หมดกำไม่เป็นไร นี่ทุบตัวนี้ มาร์
たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。
อันติไปเลย อ่าเหลือแค่สองตัวละ ตรงนี้ก็ไม่ยากละ
騒ぎを起こしたくはない。
ให้ต้านเถิงเคลียร์บอส นาตาชาก็ยิงตัวนี้มันติดเลือดไหลอยู่มันใกล้ตายละ
おやすみ。
即戦即決といこう。
อ่าจบด้วยตัวหลักนะฮะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือของวิดีโอก็จะเป็นของสวมใส่นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัย ที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะ ทางร้านก็รับเติมหลายเกมเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดกว่าเติมเองด้วย ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำร้านนี้เลย ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน มาดูของสวมใส่นะครับ ตอนนี้ตัวละครกับ light cone ก็จะอัพขึ้น ห้าสิบ หมดแล้วนะ อันนี้ก็เอามาล่อเป้า skill relic ก็เน้นเป็นป้องกันนะครับ เอามาใส่โล่ ยังไม่มี damage อะไร เน้นป้องกันเป็นหลัก กลุ่มดาวศูนย์ ตัวหลักก็เป็น damage แล้วก็มีค่าทำลายล้างเยอะ ก็จะเน้นเป็นตัวเบรกศัตรูนะฮะ ไอ้พวก damage เลือดไหลนี้จริงๆมันแรงนะ แล้วก็ผมใช้เป็นเซตน้องหมาด้วยแหละ ก็เลยจะพยายามให้เขาเป็นตัวเบรก เพื่อที่ว่าศัตรูจะได้ติดเสียเลือด แล้วเขาจะได้ฟาดแรงขึ้นนะครับ นี่ก็ skill relic ก็เซตทำลายล้าง สองชิ้นก็เป็นเซตที่ให้อัตราคีนะ จริงๆจะใช้เป็นเซตที่ให้โจมตีก็ได้นะครับ ดาวหก นาตาชา relic ก็เป็นเซต heal แล้วก็เน้นเป็นรักษา เอช พี แล้วก็เซตที่เพิ่ม เอช พี กับ buff เพื่อนได้นะฮะ แต่ว่าความเร็วเขายังไม่พอจะ buff เพื่อนได้ มันต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ดาวศูนย์ ต้านเหิง ก็เป็น damage สำคัญเลย relic ก็มีอัตราคีโจมตี damage น้ำแข็ง จริงๆคือใส่เพื่อเอาเซตนะฮะ เอาพลังโจมตีเฉยๆ ดาวศูนย์นะ โอเค ไอเดียก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ